ยิ่งศักดิ์food variety รายการดีมีเนื้อหา มีกลเม็ดเด็ดแปลกตาไป
พูดถึงหมูยอนะคุณผู้ชม วันนี้ได้ของดีมีคุณภาพผลิตภัณฑ์ของคนไทย
ไกลจนสุด
ประเทศเพื่อนบ้านน่าจะมีสั่งไปใช้แล้วแหละ ยุโรปแต่ซัสอเมริกาคงจะยังไม่มีนะคุณผู้ชม ตราวาสนา เสร็จแล้วก็เอาเจ้าหมูยอเนี่ยมาขูดเป็นเส้นๆ ลักษณะเป็นแบบนี้ ตายตาย น่ารับประทานมาก กลิ่นหอมพริกไทยด้วย นี่กระทะร้อนแล้วนะ ใช้นิวทริเบรน แอมเมอรัล ใส่ลงไปในกระทะหน่อยหนึ่ง ใส่กระเทียมลงไป จัดการผัด ให้มันพอหอมๆ จากนั้นก็ใส่ดอกไม้จีน แช่น้ำซะก่อน ผูกเป็นปม อันนี้ตราปลาทอง เห็ดหูหนูอ๋อขอโทษเห็ดหอม ก็แช่น้ำซะ อันนี้ก็ตราปลาทองอีก ผัดให้เข้ากัน เห็ดหูหนูดำ ตราปลาทอง ของเขาดีนะคุณ ผัดพอหอมๆ น้ำต้มซี่โครงไก่หรือซี่โครงหมู เทลงไป ตอนนี้ก็รอให้มันเดือด เราควรใส่ผักให้มันดูมีสีสันนะคุณผู้ชม ไม่ใช่กินอะไรดำปื้อหลูอย่างนี้ ถึงจะอร่อยก็เถอะ เราก็ต้องมีความสวยด้วยเพราะคนทำสวย บล็อกโคลีจัดการต้มซะก่อน แช่น้ำเย็นจัดจะได้เขียว แครอทนั่นเอง กดเป็นดอกๆ ต้มสุกซะ แค่นี้ ในกระทะนี่ก็สวยจะแย่อยู่ รอให้เดือดก่อนนะคุณ ไม่ต้องทำอะไรเลย เครื่องปรุง เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มปรุงรส สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้น้ำแดงของเรามีกลิ่นหอมชวนรับประทาน นั่นก็คือวันนี้ใช้น้ำมันงาจีน ตรามังกรคู่ ใส่ลงไปสักหน่อยหนึ่ง หอมชะ ตามด้วยซอสเห็ดหอม ใส่ลงไป น้ำตาลทรายนิดหนึ่ง พริกไทยป่น โปรยปลาย แล้วก็ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่ง เอาละ จัดการ คนให้เข้ากัน คุณทราบใช่ไหมว่าหมูยอเนี่ยเขาสุก หั่นเสร็จก็รับประทานได้เลยเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องเอาลงไปผัดให้มันวุ่นวายนี่ ก็หยิบหมูยอลองก้นชาม คิดซะว่าเหมือนบะหมี่ยังไงอย่างนั้น เยอะไปไหมเนี่ย ไม่เป็นไรฉันชอบ คุณชอบคุณก็ใส่เยอะ ไม่ชอบก็ใส่น้อยๆแต่เราชอบเอาละเดือดแล้วนะ เห็ดหูหนูขาวแช่น้ำ โยนลงไปด้วย ตราปลาทองเหมือนกันนะ เอาละ เห็ดหูหนูขาวจะสุกง่ายแล้วเราก็ต้องการให้มันกรุบกรุบกรอบกรอบ โอ้กลิ่นดีจังเลย ถ้ามีการประกวด กลิ่นหอมกระทะนี้ต้องได้ที่หนึ่ง แต่รสชาติยังไม่แน่ใจเพราะเดี๋ยวต้องชิม <laughs> แป้งข้าวโพดละลายน้ำซะ ให้เข้ากัน หยอดลงไปจะได้เหนียวเหนียวหน่อยๆดูแล้วมีความเป็นน้ำแดง ใส่ลงไป แล้วก็รีบๆคนเดี๋ยวจะเป็นแป้งเปียกก้อนๆนะ เห็นไหม เหนียวละ รอให้เดือดทั่ว แป้งจะได้สุกไง คุณพระคุณเจ้ากลิ่นหอมหอมเป็นสัญลักษณ์บอกว่าพร้อมรับประทานแล้วนะคุณ ก็จัดการปิดไฟ ตักราดลงไปบนหมูยอที่เราเตรียมไว้ อย่าช้าอยู่ใหญ่รีบ เห็นไหมนี่ น่ารับประทานซะ ตายแล้ว
ได้ความรู้ทวนทั่ว สูตรอาหารไทย
ช่างเป็น หม้อดินน้ำแดง ที่ดูยั่วน้ำลายซะเหลือเกิน
แม้จะอยู่ไหน ไกลจนสุดตา
ตายอย่างนี้ต้องรีบรับประทานนะ
จะไกลก็
ก่อนจะยกไปเสิร์ฟดาริ่ง <laughs> หลงไหลหลงไหลหลงไหล ปิดฝา แต่งตัวเรียบร้อย แล้วก็ยกไปประเคนสามีสิคะแล้วก็ยกไปประเคนสามีสิคะ
แปลกตา ยิ่งศักดิ์เขามา
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆ ที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากTIFA เปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com